อำเภอจานสัปดาห์นี้ชวนไปตกกุ้งแม่น้ำกันที่อำเภอละอูนจังหวัดระนองค่ะ นาเทียนไม่ต้องห่วงหนูลุ้นกุ้งไปเลยเดี๋ยวหนูลากเรือให้ ให้มันกินนานๆใหญ่แน่ๆเลยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอะไรเนี่ย
ลงน้ำลงน้ำ
ป้าไปอะไรกันเนี่ย ติดตามได้ในตามอำเภอจานวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ เวลาดีเที่ยงตรงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
อมรินทร์ทีวี
The Eater เสาร์นี้เราไปกินร้านดังแบบรัวๆ สับๆ ที่ Food View ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสต์วิว
เส้นทาโร่คั่วไก่บะหมี่เขาหยกครับผมกินได้ทั้งวันสุดยอดมากตะเกียบมีตามากมาก
กับการแข่งกินของสามหนุ่มรักโลกในเมนูเล็กแห้งหมูสดนั่นเอง
เนี่ยห้าชามยังไม่ได้เท่าไหร่เลย
มันจะยากถ้ามันไม่อร่อยครับแต่พอดีว่ามันอร่อยเพราะงั้นก็ไม่ยากครับ
ยังไงผมก็ ชนะอยู่แล้ว
เที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกแชมป์มวยไทยเกียรติเพชร สัปดาห์นี้จัดหนักกับแคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาวปะทะพายพยัคฆ์สอพับพานาราย เดชภูผาโชติบางแสนปะทะปานดำสวนน้ำชานคีรี พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้มวยไทยปะทะดำเดือดตีเจริญเมือง แล้วมันกับมวยคู่เอก ศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี ปะทะอินซีขาว เจ พาวเวอร์ลูปเชียงใหม่ สดจากสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
อมรินทร์ทีวี
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เสาร์วนมาพบกันอีกแล้วนะคะเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
เออแป๊บเดียว
ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอีกสิบวัน
สิบวันหมดแล้วนะ
อืม
แต่เมื่อกี้พี่กิ้งพูดปีผิดหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จริงเหรอ
ปีนี้หกเจ็ดแล้ว
ปีนี้หกเจ็ดแล้วเหรอ
ใช่
เออยังจำเป็นปีที่แล้วอยู่เลยขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ <laughs> อ้าวปีนี้หกเจ็ดเพราะฉะนั้นผ่านมายี่สิบวันที่เคยตั้งเป้ากันเอาไว้เริ่มต้นหรือยังบางคนบอกว่าตั้งเป้าว่าปีนี้เดี๋ยวจะเก็บเงินแต่ว่าเดี๋ยวรอเงินดิจิตอลก่อน
อ้าวเดี๋ยวรอทำไมล่ะเรื่อง
ถุงไง
เก็บได้เลยเออ
รอ ก็อยากจะรอไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมารอติดตามนะคะรวมไปถึงเรื่องที่หลายคนเนี่ยยังอยากรู้ว่าสุดท้ายกฎหมายเยาวชนจะจัดการได้ไหมกับห้าทรชนที่ก่อเหตุฆ่าป้ากบแล้วก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ด้วยวันนี้คุณผู้ชมมารอติดตามกันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามีต่างประเทศบางประเทศเนี่ยเขาถึงขั้นประหารชีวิตเยาวชนเลยนะคะเดี๋ยวตามดูเรื่องนี้กันได้แต่ว่าวันนี้วันเสาร์หกโมงเย็นคู่ซ่าปลาภัยรับจบทุกเรื่องค่ะ วันนี้เขาจะพาไปรับจบเคสที่เคยมาร้องในร่วมด้วยช่วยสู้
อืม
เคสเนี้ยคุณผู้ชมคือเขาไปร้องในรายการวันอาทิตย์ตอนหกโมงเย็นก่อนแต่พอมาร้องปั๊บเนี่ยยังไงต้องลงพื้นที่นะเพื่อไปดูว่าบ้านหลังเนี้ยมีอะไร เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ไกลดิฉันอยากไปด้วยมากเพราะว่าเคสเนี้ยน่าสนใจตั้งแต่ในรายการแล้วอ่ะคุณผู้ชมเด็กหกขวบบอกว่าเห็นผีกลัวผีจนไม่เป็นอันทำอะไรเลยอ่ะแล้วพี่หมอปลาพอลงพื้นที่ปั๊บอันนี้ไม่ใช่แค่เออเออน้ำหูน้ำตาไหลนะ อันนี้อ้วกเป็นอ้วกเลยอ่ะคุณผู้ชม
อืม
แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้จริงๆรอติดตามได้เลยนะคะวันนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปคู่ซ่าปลาภัยเขาจะรับจบเหตุการณ์ที่มาร้องในร่วมด้วยช่วยสู้ค่ะส่วนตอนค่ำสามีสีทองอุ้ยสนุกจังเลยอ่ะคุณผู้ชม
อืม
สามครอบครัวสามสาวพันทองนีราแล้วก็ลิเผาเขาจะรักษาคำว่าครอบครัวเอาไว้ได้ไหมอ่ะก็ในเมื่อผัวเราขอมีเมียเพิ่มอีกคนอย่างเงี้ย
ได้เหรอ?
แล้วดูสิเมียมาเจอต่อหน้าต่อตาแบบนี้ส่วนคู่นี้ผัวก็กดขี่ข่มเหงจังเลยอ่ะ
อืม
ใจนี่คิดว่าอยากจะลองเอาน้ำสาดดูสักหนึ่งที
<laughs> แล้วเอาแก้วโขกอีก
แต่ไม่ได้
สามที
ไม่ได้เราเป็นศรีภรรยาพี่บอลจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้เลยสนุกมากเลยค่ะเรื่องนี้สามีสีทองมารอติดตามกันได้นะคะสามทุ่มสี่สิบห้าหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวค่ะ
อืม
เดี๋ยวลงใต้ไปดูที่จังหวัดกระบี่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคือมีรถเนี่ยเขาจอดทิ้งไว้ข้างทางลงไปซื้อของเจ้าของลงไปซื้อของแป๊บเดียวเองกะว่าไม่เป็นไรแล้วทิ้งลูกเนี่ยไว้บนรถด้วยหลังจากนั้นผู้ชายคนนึงเดินขึ้นรถมาแล้วก็ขโมยรถขับหนีไปเลยเจ้าหน้าที่พยายามที่จะขับตามแต่หนุ่มคนนี้ขับไม่ยอมจอดเลยแล้วก็บดล้อไปด้วยไฟลุกท่วมแบบนี้เลยค่ะ
แล้วยังมีเด็กอยู่ไหมอ่ะ
โลก
เอ
อืมน่าเอ็นดู
อน่ารักน่ารักนะคะบ้านเราถ้าเกิดว่านึกถึงเพนกวินดิฉันจะนึกถึงสวนสัตว์เขาเขียวเพราะว่ามีความใกล้ชิดจากประสบการณ์ที่เคยเอาซื้อปลาใส่แก้วแล้วไปป้อนให้เขาอ่ะ
เออ เขาจะมีพาเหรด
เดินกันตุ๊ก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 มามันน่ารักนะคุณผู้ชมอ่าวันนี้เสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามาเห็นเพนกวินลูกๆหลานๆที่บ้านอยากดูก็พาไปสวนสัตว์กันได้เลยนะคะเดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาดูกันหน่อยบุคคลคนนี้หลายคนบอกว่าหืมมันแสบมากย่านบางพลัด
<chuckles> อืม ครับ อืม
ไอ้แจ็คค่ะคุณผู้ชมไอ้แจ็คเนี่ยมันไปวิ่งราวกระเป๋าสาวแล้วมันก็ยังมีหน้าไปบอกคนอื่นเรื่องผัวเมียโดนเขาให้สมอะค่ะ
โอ้ยเธออย่ามายัดเยียดผมดิเฮีย หมูเคยครับ
อยู่ไหนนะ หาไม่เจอป่วยอีกแล้วพรุ่งนี้จะได้ไปโรงเรียนไหมนะ
อย่าให้ลูกต้องขาดเรียน ดูแลสุขอนามัยในบ้านด้วยเดตตอลใช้เดตตอลตรงนี้ ตรงนั้นเพื่อช่วยฆ่าเชื้อบนพื้นผิว เดตตอลสุขอนามัยดีช่วยลดวันเจ็บป่วย
อมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ศึกแชมป์มวยไทยเกียรติเพชร สัปดาห์นี้จัดหนักกับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวปะทะพายพยัคฆ์สอพับพานาลาย เดชภูผาโชติบางแสนปะทะปานดำสวนน้ำธานคีรี พยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้มวยไทยปะทะดำเดือดตีเจริญเมือง แล้วมันกับมวยคู่เอก ศิลาเพชร พี โอ เค พี วี ซี ปะทะอินซีขาว เจ พาวเวอร์ลูปเชียงใหม่ สดจากสนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สนับสนุนโดย
อมรินทร์ทีวี
หกโมงสิบเก้านาทีนะคะคุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านไปผ่านมาในซอยเขาอยากจะให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครทำอะไรเธอเลยนะคะแต่ว่าเธอกำลังทำตัวเองค่ะคือแก้ผ้าลงไปในบ่อน้ำแล้วก็มีมีดจี้คอตัวเองอยู่ด้วย
อืม
ใช่เราไม่ให้เธอขึ้นเราจะเอามีดขอยืมเราแป๊บนึง
เนี่ยเอาตัดอันเนี้ยพี่เขาจะได้ขึ้นได้
เนี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเราติดแล้วเนี่ย
แล้วแล้วพี่จะจมแล้วเหรอ นะนะหนูขอนะ
นะขอยืมแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราคืนให้เราไม่ยุ่งกับเธอ